หนึ่งในล่าวิถีชุมชนคนทำมาลัยข้าวตอก ชุมชนคุณธรรมบ้านฟ้าหยาดอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธร ชุมชนคุณธรรมบ้านฟ้าหยาดเป็นชุมชนกลุ่มชาติพันธุ์ลาวอีสานที่มีชื่อเสียงเล่าลือไปทั่วทุกสารทิศว่าเป็นชุมชนคนทำมาลัยข้าวตอกที่เกี่ยวเนื่องกับตำนานความเชื่อเรื่องดอกมณฑารพอันเป็นดอกไม้ทิพย์จากสวงสวรรค์ที่น่าสนใจสู่การถักทอเป็นมาลัยข้าวตอกสายยาวที่สวยงามเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านที่เกิดจากความเชื่อและความศรัทธาในพระพุทธศาสนาจากเมล็ดข้าวสู่มาลัยร้อยเรียงที่งดงามอ่อนช้อยอันเป็นอัตลักษณ์ของชุมชนมีการสืบสานรักษาและต่อยอดเป็นประเพณีแห่มาลัยข้าวตอกอารยธรรมอีสานและกระทรวงวัฒนธรรมได้ยกระดับเป็นงานประเพณีในระดับชาติและนานาชาติหนึ่งเดียวในโลกโดยมีผู้นำพลังบวรเป็นแกนนำในการพัฒนาและดำเนินกิจกรรมของชุมชนมีจิตอาสาเป็นพลังสนับสนุนและการมีส่วนร่วมของทุกคนในชุมชนก่อให้เกิดเป็นเสน่ห์ของชุมชนที่ทุกคนอยากเข้ามาสัมผัสชุมชนคุณธรรมบ้านฟ้าหยาดมีศาลหลักเมืองพระเรืองชัยชำนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองอันเป็นที่เคารพศรัทธายึดเหนี่ยวจิตใจของชาวอำเภอมหาชนะชัยมีศูนย์การเรียนรู้มาลัยข้าวตอกที่นักท่องเที่ยวจะได้เรียนรู้ประวัติความเป็นมาและสัมผัสวิถีชุมชนคนทำมาลัยข้าวตอกได้ทดลองคั่วข้าวตอกแล้วนำข้าวตอกสีขาวนวลมาร้อยเรียงเป็นสายพร้อมรับชมการแสดงรำถวายมาลัยข้าวตอกของเด็กเยาวชนที่น่าประทับใจภายในชุมชนมีวัดที่สำคัญแห่งหนึ่งคือวัดหอกองใช้ประกอบพิธีถวายมาลัยข้าวตอกเป็นพุทธบูชาในช่วงวันมาฆบูชาโดยชาวบ้านจะนำมาลัยข้าวตอกที่ทำด้วยความศรัทธาอย่างสวยงามมาถวายพระแล้วนำไปเก็บไว้ที่ศาลาการประเรียนชั้นสองของวัดหอกองและบางส่วนนำไปจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์มาลัยข้าวตอกที่ตั้งอยู่ภายในวัดหอกองเพื่อให้เด็กเยาวชนนักเรียนนักศึกษาประชาชนและนักท่องเที่ยวได้มาเยี่ยมชมศึกษาเรียนรู้ได้ตลอดทั้งปีและมีจุดบูชามาลัยข้าวตอกเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้นำไปถวายเป็นพระพุทธบูชามีการจำหน่ายมาลัยข้าวตอกจิ๋วสำหรับเป็นของที่ระลึกผลิตภัณฑ์จากสานผลิตภัณฑ์จากผ้าทอมือผลผลิตทางการเกษตรอินทรีย์และอาหารพื้นบ้านของชุมชนไว้ให้นักท่องเที่ยวได้เลือกซื้ออีกด้วยวิถีชุมชนบ้านฟ้าหยาดยังมีเสน่ห์ในเรื่องของการประกอบอาชีพประมงพื้นบ้านของคนในชุมชนที่มีเครื่องมือและวิธีการจับปลายังคงความคลาสสิกซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถลงเรือทดสอบฝีมือหาปลาร่วมกับชุมชนได้อีกด้วยบริเวณลำน้ำชีจะมีชุมชนเรือนไทยฝั่งแดงถือเป็นจุดชมวิวธรรมชาติเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจที่สวยงามและสามารถเลือกรับประทานอาหารพื้นบ้านที่อร่อยถูกใจราคาย่อมเยาเมนูเด่นที่นี่คือต้มปลาลาบปลาจากปลาน้ำชีที่มีความสดรสชาติอร่อยและอีกหลากหลายเมนูที่สะอาดถูกสุขลักษณะไม่มีเพียงเท่านี้ที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนเศรษฐกิจพอเพียงบ้านฟ้าหยาดพัฒนา ยังได้จัดเตรียมกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาเรียนรู้เกี่ยวกับการทำการเกษตรอินทรีย์ การทอผ้า การทำสบู่สมุนไพร ทำลูกประคบ การให้บริการนวดแผนโบราณ สปาเท้า และมีที่พักโฮมสเตย์ ที่นี่ยังมีสถานที่อีกแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากชุมชนบ้านฟ้าหยาด ที่นักท่องเที่ยวไม่ควรพลาด คือวัดพระพุทธบาทยโสธร เป็นโบราณสถานสำคัญที่มีประวัติความเป็นมายาวนาน ตั้งอยู่บนเนินทรายริมฝั่งแม่น้ำชี ที่มีทัศนียภาพสวยงาม สงบร่มเย็น เป็นวัดที่มีความโดดเด่นด้วยอุโบสถสีขาว หลังคาสีน้ำเงิน มีความงดงามตามแบบศิลปะประยุกต์ ภายในประดิษฐานพระพุทธรูปหยกขาว ที่สร้างขึ้นจากหยกขาวก้อนเดียว ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และยังมีรอยพระพุทธบาทจำลอง พระพุทธรูปปางนาคปกโบราณ ศิลาจารึก และพระบรมสารีริกธาตุ นับเป็นโบราณสถานอันล้ำค่าของชุมชนและจังหวัดยโสธร ชุมชนคุณธรรมบ้านฟ้าหยาดเป็นชุมชนที่พรั่งพร้อมไปด้วยความสุข และวิถีวัฒนธรรมที่ดีงาม มีสภาพแวดล้อม และสิ่งอำนวยความสะดวกที่มีความพร้อมในการเป็นเจ้าบ้านที่ดี ได้รับการรับรองมาตรฐาน และรางวัลด้านการท่องเที่ยวมากมาย การเดินทางสะดวกสบาย มีรถอีแตนไว้บริการนำเที่ยว มีที่พักที่ได้มาตรฐาน มีแผนที่ป้ายบอกเส้นทาง และคู่มือองค์ความรู้ประกอบการท่องเที่ยว มีมัคคุเทศก์นำท่องเที่ยว มีผู้นำชุมชนที่คอยอำนวยความสะดวก และดูแลความปลอดภัย เพื่อแบ่งปันความสุข สร้างความประทับใจแก่นักท่องเที่ยว และผู้มาเยี่ยมเยียนดุจญาติมิตร โดยสามารถสอบถามข้อมูลได้ที่ นายทรงสิทธิ์พชนะชัย ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอมหาชนะชัย เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก ศูนย์ เก้า เก้า แปด สอง หรือเทศบาลตำบลฟ้าหยาด อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร